นี่ก็เป็นบรรยากาศในงานแห่วันนี้นะครับผมครับ ก็เป็นทุกบรรยากาศครับวันนี้เราก็มาดูแลลูกค้าครับวันนี้ลูกค้าเราประมาณ2-3 คันอยู่ในงานนี้ครับในงานปะทะนะครับผมครับ คันหนึ่งโน่สมคิดอยู่ไกลด้วยนะครับผมครับเดินไม่ตามไม่ทันครับเดินมิกแล้วรถไวมากทั้งน้ำทั้งโคลนครับผม อันนี้ก็ศิลปินอีสานตรงนี้ครับผมครับ ก็เป็นประเพณีที่สนุกครับของภาคอีสานนะครับผมครับนี่ครับ ไปดูรูปแบบครับผมไปดูรูปแบบครับผม โอเคเราลองพิเศษอีสานครับผม
นี่คือผู้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราทีมงานรถแห่ศิลปินอีสานออนทัวร์ครับมีวิตามิน B12 นะครับหาซื้อได้แล้วตามร้านค้าทั่วประเทศครับ
ปิดหูไปก่อนปิดหูไปก่อน แกนั่นแหละของแท้
ไปเป็นทะเลหรือไงพวกไอ้ายกันเลยเงียบหายตายจากไปเลย นักใจวิพากษ์
วันนี้ก็อยู่ประมาณ 3-4-5 คันนะครับผม ได้เป็นท็อปนะครับผม